เอาละค่ะสาวๆต้องกรี๊ดอย่างต่อเนื่องค่ะ ครั้งนี้เรามาทางด้านฟุตบอลเกาหลีใต้กันบ้างค่ะ
อืม
กับหนุ่มหล่อคนนี้ที่เขามีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเตะฟุตบอลนะคะเป็นกัปตันทีมด้วยค่ะกับซนฮึงมิน ล่าสุดค่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังด้วยค่ะ ทำเอาชาวเน็ตนะคะโดยสาวๆโดยเฉพาะสาวๆค่ะ ทั่วโลกต้องใจสั่นหวั่นไหวไปกับช็อตเด็ดของซนฮึงมิน นักฟุตบอลกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ ที่ปัจจุบันนะคะค้าแข้งอยู่กับสโมสรไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ โดยช็อตที่ว่านี้นะคะเป็นการร่วมงานกับแบรนด์ดังอย่าง Calvin Klein แล้วก็ยังเป็นโพสต์ที่ทางแบรนด์ใช้เปิดตัวซุปตาร์ดังนักเตะคนนี้ในฐานะ ambassador อีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็น ambassador ชุดชั้นในชายคนใหม่ของแบรนด์ส่วนเหตุผลที่เลือกคนนี้นะคะก็เพราะว่าถูกอกถูกใจทั้งลุคและก็ลีลาการพังประตูในสนามได้แบบถี่ๆเลย จนเวลานี้ค่ะ ขึ้นแท่นหนึ่งในดาวซัลโวของสูงสุดของลีกไปแล้วค่ะ สำหรับซนฮึงมินนะคะปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีค่ะค้าแข้งกับทีมไก่เดือยทองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ซึ่งปัจจุบันนะคะถือเป็นยุคทองในการค้าแข้งของเขาก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยค้าแข้งที่เยอรมนีมา ห้า ปี โดยค่าเหนื่อยปัจจุบันของเขานะคะอยู่ที่ราวๆ หกจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อสัปดาห์ และเกือบ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อปีค่ะและเมื่อเดือนก่อนนะคะก็เพิ่งเปิดตัวเป็นแบรนด์ ambassador คนใหม่ของแบรนด์แฟชั่น Burberry ของอังกฤษอีกด้วย ในส่วนของสถานะหัวใจของหนุ่มคนนี้นะคะข่าวว่าตอนนี้เขายังโสดค่ะ หลังจากมีข่าวเคยเดทกับมินอา Girls Day แล้วก็โซยอง After School ค่ะ
อื้อฮือ
งานดี
อื้อฮือ
<laughs> ค่อยๆลากเสียงเขาเก่งด้วยนะคะเตะฟุตบอลก็เก่งค่ะ
เก่งด้วย
ทางด้านเกี่ยวกับแฟชั่นเนี่ยก็เหมาะ
ใช
ใช่
แล้วช่วงนี้มันเป็นช่ว่งแบบที่แบบ Korea นะ พวกแบบอ่า
ค่ะ
จากเกาหลีเนี่ยมันก็เหมือนเป็น fever เหมือนกันทั่วโลกเลย
ถูกต้องใช่ค่ะพี่เกรต